สวัสดีครับ วันนี้มีดอก morning glory หลายชนิดมาแนะนำนะครับ อันนี้เป็นดอกสีม่วงนะครับ ดอกสีม่วงนี่ติดเมล็ดหรือติดฝักง่ายมากนะครับนี่ฮะ ชนิดที่สองที่แนะนำครับ นี่ฮะมันอยู่ข้างล่างครับ นี่ฮะ อยู่ข้างล่างอันนี้นี่ฮะ ก็เป็นอีกชนิดหนึ่ง เป็นดอกใหญ่นะครับนี่ครับ ชนิดสามนี่มาดูดอกนี้นะครับนี่ครับ อ้าวดอกนี้ไม่สวยเลย แต่ว่าก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับ บางวันสวยบางวันไม่สวยมันขึ้นอยู่กับว่ามันมีใบบังหรือเปล่านะครับ มาดูดอก ชนิดที่สามนี่ฮะชนิดที่สี่ครับนี่ ครับ ชนิดที่สี่นี่ฮะอันนี้ฮะ ดอก สีแปลกดีนะครับนี่ฮะ ชนิดที่ห้านี่ไปดูตรงนี้ นี่ฮะ ดอกพวกนี้จะเป็นดอกใหญ่นะครับ เวลาที่มันบานแล้วมันจะ ไม่เห็นดอกชัดปุ๊บอุ้ยขาดไปแล้ว นี่นะฮะ พวกนี้ก็จะเป็น ดอกที่ ดอกใหญ่ๆนะฮะเวลาที่เราปลูก มันจะมีใบบังอยู่เยอะนะฮะ อีกชนิดหนึ่งครับนี่ครับ สีฟ้ามีลายขาว นะครับ มาดูชนิดต่อไปครับ ชนิดนี้เป็นชนิดพิเศษนะครับ เป็นสีชมพูซ้อนปกติ Morning Glory เราจะเป็นดอกไม้ชั้นเดียวใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้เป็น ดอกสีชมพูแล้วก็ซ้อนด้วยนะมีหลายกลีบอยู่ในดอกเดียวกันเนี่ยนะครับ ดอกสีชมพูนี่ดอกซ้อนนี่ หวงเมล็ดมากนะฮะไม่ค่อยจะติดฝักนะครับ นี่ครับ นี่ก็สีชมพูซ้อนเหมือนกันนะครับ ย้อนกลับไปดูข้างบนนู้นนะฮะ นู่นไปอีกชนิดหนึ่งนะครับ ครับ ชนิดนี้ที่เคยบอกไว้ว่า ไม่ค่อยติดเมล็ดนะครับไม่ค่อยติดฝักนะครับ ก็มาให้ดูตรงนี้อีกนิดนึงนี่ฮะ ก็เป็นดอก ชนิดเดียวกันกับที่ดูเมื่อกี้นี้นะฮะเนี่ยฮะ สองดอกนี้เป็น ชนิดเดียวกัน แต่มีความหลากหลายของดอกของสีนะครับ ให้ดูเมล็ดนิดนึงนี่ฮะอันนี้มีติดฝักนี่ฮะ นี่เป็นฝักของชนิด นี้นะครับ นี่ก็เป็น ความหลากหลายของ Morning Glory นะครับ